เฮกันลั่น พิธาถูกหวย หลังอุดหนุนลอตเตอรี่แม่ค้าลำพูนเข้าเต็มๆสองใบ จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกรัฐมนตรี พร้อมกับคณะไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวี ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ระหว่างนั้นได้ไปเจอกับคุณป้าขายลอตเตอรี่พูดขึ้นมาให้นายพิธาได้ยินว่า คุณพิธาช่วยซื้อหน่อย หลังจากนั้นค่ะ นายพิธาก็ได้ชี้ไปที่ลอตเตอรี่ใบนี้ ทำเอาคุณป้าคนขายดีใจมากๆ นายพิธาจึงได้เอ่ยปากชวนว่า แม่มาถ่ายด้วยกันเผื่อถูก พบว่าเลขที่นายพิธาซื้อคือเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ จำนวนสองใบ เป็นเลขท้าย สามสิบ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยตรวจสอบเลขดังกล่าวไม่เหลือแล้ว แถมเลขเอกชนอั้นหมดแล้วด้วยล่าสุดข่าววันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน โดยรางวัลเลขท้าย สอง ตัวได้แก่หมายเลข สามสิบ ซึ่งก็ตรงกับเลขลอตเตอรี่ที่นายพิธาซื้อเอาไว้ โดยเป็นรางวัลเลขท้าย สอง ตัวนั่นเองค่ะ